เขามาอยู่กับพี่ชายเมื่อก่อนนี้แล้วเขาออกรถมอเตอร์ไซค์ไปหนึ่งคันเขาซื้อเงินสดแต่เขาเอาใช้ชื่อผมเป็นชื่อเจ้าของรถแล้วตอนนี้เขารถออกไปใช้ที่ประเทศเขาแล้วครับ
อืม อ่า
แล้วผมต้องไปแจ้งยังไงถึงจะผมจะถึงจะไม่มีพันธะผูกพันกับรถคันนี้ครับ
โอ้ แล้วรถก็ไม่อยู่แล้วด้วย
ครับรถเขาซื้อนะครับเป็นชื่อเขาเป็นของเขาเนี่ยแต่เพียงแต่รถเป็นชื่อผมไม่เฉยครับ
นั่นแหละนั่นแหละแล้วรถก็ไม่อยู่ในประเทศแล้วถูกต้องไหม
ครับผม
นี่แหละปัญหาเชิญพี่สุชาติ
ครับ
<laughs> รถไปอยู่ประเทศเขาแล้วแต่ชื่อของเรา
ปัญหาว่าเขาซื้อผ่อนหรือซื้อสดครับ
เขาซื้อสดครับรู้สึกว่าเขา
ซื้
อืม
เอาไปจอดไว้ที่
อสดแล้วก็เอารถออกไปต่างประเทศ
อืม
ครับ
เขาเห็นว่าเป็นรถเขาแล้วก็เอารถออกไปใช้ต่างประเทศ
อืม อืม
ไอ้ตรงนี้จะเป็นชื่อเรา
ใช่
อืม
แต่เป็นชื่อเรานะครับเพราะทะเบียนรถทะเบียนก็ต้องเป็นของเรา
ครับผม
อืม
ใช่
อันนี้เราควรจะไปบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจซะก่อน
ได้แค่นี้ใช่ไหม
ครับบันทึก
ได้บันทึกเนี่ยนะ
ได้บันทึกเนี่ยครับ
<laughs> ครับ
นะครับเผื่อเกิดเหตุเขาไปทำอาชญากรรมต่างประเทศหรือเอารถไปใช้ผิดกฎหมายต่างประเทศ
อ่า อ่าอ่า อ่า
ท่านจะได้ พ้นความรับผิด
ครับ
นะครับ ก็คือไปลงบันทึกประจำวันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเราได้เจ้าของรถหมายเลขอะไรปรากฏตามทะเบียนหมายเลขนี้
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยคนงานซึ่งเป็นผู้ที่ซื้อไปโดยตรงแต่ยังใช้ทะเบียนเราเนี่ยได้นำรถไปต่างประเทศ
อืม อืม
ตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
บันทึกให้ละเอียด
ครับ
เพื่อเกิดเหตุที่มันไม่คาดฝัน
อาจจะอยู่ดีๆเอารถเข้ามา
ใช่ครับ
เราไปปล้นไปอะไรไป
ไปก่ออาชญากรรมไปทำอะไรไปขนยาเสพติด
เออขนยาเสพติด ฮะฮะฮะ
เราจะได้นะฮะ
มีบันทึกเอาไว้หน่อย
บันทึกไปไว้นะครับรีบไปบันทึกไว้
ฮะ
นะครับบันทึกเอาไว้ให้มันชัดเจนนะครับว่า
อันนี้เป็นหลักฐาน
คนงาน เป็นหลักฐานไว้นะครับ
ครับ รถออกไปนานยังฮะ
เอาไปได้นานนะครับหลายเดือนนะครับ
เกิน 3 ปียัง
ยังครับยังครับ
แสดงนี่นะถ้ารถไม่ชำระภาษีเกิน3 ปีทะเบียนจะระงับ และระงับเนี่ยเขาจะมีหนังสือแจ้งมายังคุณสมศักดิ์บอกให้ไปชำระภาษี
แล้วเราต้องไปแจ้งในที่ขนส่งหรือเปล่าครับ
นี่คือปัญหาว่ารถมันไม่อยู่แล้วคุณจะไปแจ้งทั้งเขาจะต้องถ้าคุณจะไม่ใช้รถหรือจะต้องไปดำเนินการยังไงมันจะต้องมีทะเบียนแล้วก็เล่มทะเบียนยังอยู่กับเราไหม
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ด้วยนี่ก็คือปัญหาในทางกระบวนการซึ่งมันจะยุ่งยากมากเลย นะแต่อันดับแรกก่อนนะ ให้คุณไปลงบันทึกประจำวันตามที่ทนายสุชาติบอกเพื่อเป็นหลักฐานเอาไว้ว่า มันออกมาชื่อคุณจริงแต่ตอนนี้สถานะเป็นยังไงป้องกันเอาไว้นะ
ครับผม
เสร็จเรียบร้อยตอนนี้มีปากกาไหม
อะไรนะครับ
มีปากกาไหมผมจะให้จดเบอร์โทร
เดี๋ยวไปนะ
ถ้าจำได้ก็
ครับเบอร์อะไรครับ
4 ตัว 1584
1584
สายด่วนกรมการขนส่งทางบก
สายด่วนกรมการขนส่งทางบกครับขอบคุณมากครับ
คุณโทรถามก็นะ
ครับ
ว่ารถผมมันเป็นแบบนี้แหละผมจะต้องทำยังไงให้ทะเบียนผมระงับแล้วก็จะไม่มีผลตามมาอื่นๆใดนะ
โอเคครับผมครับ
ส่วนเรื่องบันทึกอย่าลืมไปบันทึกนะป้องกันตนเองครับผมขอบคุณนะครับคุณสมศักดิ์
โอเค ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับนะฮะเรื่องของการออกรถแล้วให้คนอื่นใช้ชื่อนี่ก็เยอะตัวเองใช้ชื่อแทนคนอื่นเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ
ครับ อันตรายครับ
ครับผมแล้วเมื่อเช้าเนี่ยก็อ่านข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหนี้ทางภาวะเศรษฐกิจรู้สึกว่าตอนนี้หนี้สินน่าจะพุ่งประมาณ1 ล้านล้านแล้วนะครับซึ่งเป็นหนี้พวก
ครับ
สินเชื่ออะไรต่างๆและเช่าซื้อเป็นอันดับต้นๆครับผมตอนนี้กำลังไล่เลียงคดีน่าจะขึ้นศาลเยอะนะฮะทนายน่าจะทำคดีเช่าซื้อกันเยอะ
เช่าซื้อแทบทั้งนั้นเลย ใช่ครับ ครับต้องขึ้นศาล <chuckles> ขึ้นศาลเยอะครับ เพราะว่า เพราะเรื่องหลังจากปัญหาเศรษฐกิจโควิด
ใช่ใช่
นะครับ ความไม่พร้อมของคน
ครับผม ครับ
พอไม่พร้อมก็การผ่อนก็จะขาดไป แต่กฎหมายมันไม่ยกเว้น
นะฮะเพราะมันขึ้นสัญญาทำนิติกรรมไปแล้วมันจะยกเลิกกันไม่ได้ง่ายๆนะครับอันนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเช่าซื้อไม่ไหว
นะครับ เพราะฉะนั้น ครับ ครับ ครับ
นะอย่าผิดนัด อย่าผิดนัดนะถ้าจะคืนรถอย่าผิดนัดนะท่านแต่จะคืนยังไงก็อย่าผิดนัดแล้วก็เอารถไปคืนนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยไม่ใช่ตะบี้ตะบันใช้ผิดนัดมาไม่รู้ตกกี่งวดแล้วเขาบอกเลิกสัญญามาแล้วมานั่งแก้ยากเนาะพี่สุชาติชาผมอันนี้ต้องฝากไว้ด้วย
แก้ยากครับ ก็คือ อย่าให้ผิดนัด